ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่อง Dungeons and Dragons เกียรติยศในหมู่โจรมานะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยเอาโดยรวมนะก็ถือว่าพอใช้ได้ครับตัวหนังมันไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปอย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างนั่นแหละมันจะเป็นแนวแบบแฟนตาซีผจญภัยแอคชั่นต่างๆนานามีเวทมนต์มี monster มีแม่มดนู่นนี่นั่นคือมันเป็นหนังที่แบบดูได้เพลินๆนะครับเป็นหนังที่ไม่ได้จริงจังอะไรมากในช่วงแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวหนังมีความเอื่อยมีความเหนื่อยอยู่นะการเล่าเรื่องของตัวหนังเนี่ยมีความเอื่อยแทบจะทั้งเรื่องเลยแต่ข้อดีของหนังเรื่องนี้ก็คือมันมีตัวตัดเอื่อยเข้ามาเป็นระยะระยะครับเพื่อนๆอย่างเช่นตัวของนักแสดงเป็นต้น อ่ะเดี๋ยวพูดทีละประเด็นก่อนก็แล้วกันแน่นอนละหนังเรื่องนี้เนี่ยมีนักแสดงระดับ top เนี่ยเยอะเลยที่จะเห็นได้หลักๆก็คือมีคริสพายจาก Star Trek ที่รับบทเป็นหัวขโมยที่ชื่อเอ็ดกินส์ถือเป็นตัวละครหลักไหมตัวนี้ก็ไม่เชิงนะฮะเพราะว่าเอ็ดกินเนี่ยเขามีเพื่อนสนิทโฮก้าที่รับบทโดยมิเชลจาก Fast ด้วยก็แบ่งรับแบ่งสู้กันนะสองตัวละครทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่าเด่นๆพอๆกันทั้งสองตัวเลยต่อมาก็จะเป็นรุ่นใหญ่อย่างฮิวแกรนต์จาก The Gentleman ฮะที่รับบทเป็นคนหัวหมอที่ชื่อฟอร์ดก็เป็นก๊วนเดียวกันกับเอ็ดกินและโฮก้านั่นแหละต่อมาก็จัสตินจากโปเกมอนที่รับบทเป็นนักเวท no name ที่ชื่อไซมอนมือสังหารในตำนานเซงเยนดาที่รับบทโดยเรเจซองจาก The Gray Man และคนสุดท้ายที่จะขอยกตัวอย่างก็คือเธอคนนี้ฮะโซเฟียลิลิสรับบทเป็นชาวดูอิดที่ชื่อดอริกคุ้นไหมคนนี้ก็เธอแสดงหนังเรื่องอิดไงที่ชื่อเบเวอรี่น่ารักมากเลยนะฮะคนนี้ผมชอบมากเลยในบรรดานักแสดงในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมชอบเธอคนนี้ที่สุดแล้วออกฉากมาทีไรนี่คือหัวใจว้าวุ่นทุกที เดี๋ยวผมขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับเพื่อนๆชาวดูอิดเนี่ยพวกเขาจะสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆได้นะอย่างเช่นที่เราเห็นในตัวอย่างใช่ไหมดอริกเนี่ยเธอจะแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆเนี่ยได้เยอะมากๆเป็นหมีฮูกบ้างนะในตัวอย่างก็มีนะครับเป็นม้าบ้างเป็นหนอนเป็นหนูเป็นนกเป็นกวางบ้างคือแปลงร่างได้เยอะจริงๆใครที่เคยเล่นเกม Diablo เนาะจะรู้ว่าชาวดูอิดเนี่ยพวกเขาจะมีความสามารถเฉพาะตัวคือสามารถแปลงร่างได้ในเกมใช่ไหมตัวละครดูอิดอ่ะมันจะแปลงร่างเป็นหมีได้แล้วก็เป็นหมาป่าได้ถูกไหมฮะใครที่เล่นเกม Diablo และเล่นสายดูอิดเนี่ยผมรับประกันเลยนะว่าถ้าคุณได้มาดูหนังเรื่องนี้พวกคุณจะต้องชอบแม่สาวดูอิดคนนี้แน่ๆทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ก็คือนักแสดงระดับ top ๆที่ช่วยกันแบกบทอ่อนๆเหนื่อยๆของหนังเรื่องนี้นะที่ผมรู้สึกได้นะฮะถ้าไม่มีกลุ่มนักแสดงชุดนี้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวหนังมันจะออกมาดีไหมเนาะไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆเลยก็คือบทมันอ่อนนะฮะการเล่าเรื่องเนี่ยมันเหนื่อยแต่โชคยังดีที่มีนักแสดงชุดนี้มาคอยแบกหนังเอาไว้นะก็ต้องขอยกความดีความชอบให้กับนักแสดงกลุ่มนี้ด้วย ต่อมาที่เป็นตัวช่วยตัดเลี่ยนตัดเหนื่อยได้ดีเลยนะคือความตลกฮะ ก็จะมีความตลกเฮฮาอยู่บ้างก็ถือว่าทำได้ในระดับที่พอใช้ถึงค่อนข้างดีคือมันทำให้ผมขำได้ยิ้มได้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วอะเนาะและสุดท้ายที่มันทำให้ผมสนใจอยากจะเข้าไปดูหนังเรื่องนี้นะนอกจากนักแสดงแล้วก็คือพวกเวทมนต์มังกร monster ต่างๆที่เราได้เห็นในตัวอย่างนั่นแหละไอความแฟนตาซีตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวดึงดูดที่ดีเลยนะและ CG ต่างๆทุกอย่างในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ดีมากเอาเป็นว่าผมให้หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่ดูได้สบายๆเพลินๆก็แล้วกันเป็นหนังถอดสมองอ่ะอย่าไปคิดอะไรกับมันมากถามว่าหนังสนุกไหมมันก็สนุกดีแต่มันก็ไม่ได้สนุกอะไรมากมายขนาดนั้นน่ะเพราะนอกจากที่ตัวหนังมันจะมีความเหนื่อยในการเล่าเรื่องแล้วนะส่วนบทก็ถือว่าพอใช้ได้ไม่ได้ดีอะไรมากแต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะเอาเป็นว่ามันอยู่ในระดับกลางๆก็แล้วกันสำหรับผมนะคนดูหนังอย่างเราเนี่ยเราเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยเอาเป็นว่าดูลีลานักแสดงระดับ top มีเวทมนต์มีแม่มดมี monster ต่างๆมังกรแค่นี้เนี่ยผมก็ถือว่าโอเคคุ้มค่าตั๋วแล้วกันถึงแม้บทหนังกับการเล่าเรื่องเนี่ยผมจะไม่ค่อยประทับใจก็ตามและสำหรับคะแนนที่ผมจะให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมขอให้คะแนนหนังที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับเพื่อนๆมันเป็นหนังที่แบบดูง่ายๆดูเพลินๆอย่าไปคิดอะไรมากดูแบบถอดสมองไป6คะแนนเนี่ยที่ผมให้เนี่ย1เลยเพราะกลุ่มนักแสดงนะแล้วก็ความแฟนตาซีฉากแอคชั่นมี monster มีเวทมนต์ต่างๆนานานู่นนี่นั่นนะฮะตรงนี้คือจุดที่ผมให้คะแนนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความตลกด้วยเป็นมันจะมีมุกตลกหยอดมาเป็นบางครั้งบางคราวอะนะสำหรับหนังเรื่องนี้นะส่วน4คะแนนที่ผมหักเนี่ยผมหักการเล่าเรื่องล้วนๆบทหนังมันค่อนข้างอ่อนนะแต่ผมก็เข้าใจได้แหละว่าตัวหนังเนี่ยเขาตั้งใจออกแบบให้หนังเนี่ยมันมีทิศทางไม่ได้จริงจังมากอะไรแบบนี้เป็นแบบแนวกึ่งเล่นกึ่งจริงจังแต่ก็โอเคอะถือว่าพอดูได้ก็แล้วกันฮะถือว่าคุ้มค่าตั๋วอยู่ก็แล้วกัน